เกิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคนเป็นแต่ช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้นในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทะเยอทะยานความอยากไม่มีเมืองพอมันจะพาเราให้โล่จมจงจะเป็นผู้หมดหวังหมดหวังทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วสถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวังมีแต่ความทุกข์ความทรมานใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไปเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตัวแดเงเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้เพื่อความเป็นคนดีแล้วตายแล้วก็เป็นคนดียังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดีสงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพกทุกชาติเมื่อบัดสนามบารมีแก่กล้าเพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอยก็ถึงฝั่งฟ้าโพ้นคือพระนิพพานได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี้ย ภาษาโบกของพระพุทธเจ้าแต่พระองค์พระองค์มีจํานวนมากขนาดไหนเราเมื่อสร้างความดีเป็นทางสายเดียว